Concreto, era como de piedra, o sea,
เมื่อเช้าอะทำฟาร่าเบาๆ ทำร้อนคาย แต่ว่ามาตั้งแต่เช้ามาซ้อมใช่ไหมทุกคน พอซ้อมแล้วเนี่ยร้อนคายของจริง คายไปหมดเลยเหลือแค่นี้ แต่โชคดีที่แบบมันยังตรงให้นิดนึง พยายามจะทำฟาร่าแล้วนะ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศแล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่าตอนซ้อมอ่ะ มันโดนฝนเยอะ มันก็เลยเอาไม่อยู่ เพราะว่าเราทำเอง เราทำเองแบบยังไม่ได้ไม่ได้ให้ช่างทำอะไรเงี้ย ก็พยายามจะฟาร่าแล้ว แต่ว่ามัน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 ได้แค่นี้ เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรอบที่ต้องอยู่ในที่ร่ม ที่มันไม่ต้องโดนแดดหรือว่าโดนฝน
Welcome, queens, and have a seat directly.
มันจะมันจะโอเคกว่านี้
Take the welcome drink. You have the welcome drink, also welcome snack.
แล้วก็
Please enjoy.
จริตลูกมง พี่ฟ้าจะบอกว่า มันเป็นความตั้งใจของพี่ฟ้า เพราะว่ารอบที่พระชอบรอบชุดทองอ่ะ ที่มีท่าเนี้
So everybody, can I get your attention?
ย มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์ใช่ไหมแต่ละประเทศ
Hello, queens, how are you?
แล้วพี่ฟ้าก็คิดว่ามัน เป็น signature ของ
M G I twenty twenty, make some noise, queen.
ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไง เราก็เลยแบบทำเป็นครั้งสุดท้าย
It's good to see you again this afternoon, this beautiful afternoon with a very breathtaking view.
เขาเรียก ว่า ทำส่งท้าย แล้วก็คงไม่ได้ทำแล้วมันเป็น
In um,
signature เพราะ ว่าเปิดตัวมงกุฎไทยแลนด์ไง
like you can see there, there is a waterfall named the Tegenungan Waterfall.
แต่ว่าขอบคุณ
We will have the opening session first, and then we can swim, we can have some pictures,
ทุกคำ ชมแล้วก็คำแนะน ำ คำเขาเรียกอะไรอะ ข้อติต่างๆก็ทำให้พี่ฟ้าแบบ
and also you can swim too.
เอ่อเรียนรู้ข้อพัฒนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะติชมกันได้สำหรับแฟนนางงามนะคะ ได้เลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการติชมก็ขอให้แบบ Hi
Say hi, Venezuela.
Yes, live. You want to join with me? Hi. มาถึงเมื่อวาน
Angola, how are you all?
You can speak Thai.
Thai, I can
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yeah, and you can say you can say งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
Ram Ramaya Rana
So okay, now it's complete. I want all the V I P guests,
Ramaya we are
please have a seat there, and the queens, please have a seat.
It's okay, it's so cute.
Yes, everybody, can I get your attentions? Give me a round of applause, everybody. Yes.
around the world, please.
I'm so happy to be here with you again. Now I want you to proceed to your seat. Enjoy your welcome drink and also welcome snack before we have the opening sessions. And also I want all the V I P guests to be
ไป อาจจะไปทำไมนั่งอยู่
in this side. I think in this side for the V I P one.
ไปทำไม พูดไม่จบเมื่อกี้บอกว่าสามารถที่จะติชมกันได้ แต่ว่าทุกคำติชมอ่ะเราขอเป็นคำที่มันแบบ soft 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 จิตใจเราอะเนาะเวลาเรา อ่านเราก็จะรู้สึกว่า
And before I open the opening sessions,
เราอยาก พุชตัวเองให้ เขาทำให้
I want all the guests,
ทำให้เขาเห็นได้ แต่ถ้าเป็นคำติที่มันแบบบั่นทอนจิตใจมากๆ
the V I P guests, to be in this side.
อันเนี้ยเราก็เลยโอเคขออนุญาตไม่เก็บมาใส่ใจ เพราะว่าบางคนแบบ บางคนก็เอาข้ออ้างคำว่า ไม่อยากพูดมันเป็นเส้นกั้น
Yes, I invite uh, Mister Nawal, Mister Reza, Miss Tian,
บางๆอ่ะเพราะว่าบางคนติแบบน่ากลัวมาก ติซะเราเสียความมั่นใจแต่บางคนก็ติอ่ะ
Miss Lee Garcia to be in the V I P side.
บางคนก็ติแบบให้กำลังใจดี
Hello.
ซึ่ง หลังๆมาเนี้ย
Please, can you join the opening sessions?
ก็เห็น เห็นแต่แบบการตักเตือนที่ดีนะคะ พี่ฟ้าก็เอามาพัฒนาตัวเอง ขอบคุณมากๆ ขอบใจหลายๆ Xin chào เวียดนาม Mabuhay ฟิลิปปินส์
Yes, now everybody is ready now. Okay.
ไม่อยากให้คิดว่าเป็นมิตรห้ามติติได้
Miss Maharani?
ติได้เลยเต็มที่อันไหนที่รู้สึกว่าไอ้อย่างบางคนบอกว่าอยากให้ลดการจือปากลงอันนี้พี่ฟ้าก็รับรับมานะวันนี้ก็พยายามหัวเราะยิ้มเยอะๆก็รู้สึกว่าแบบเอออันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
So ladies and gentlemen, now can I have your attention for a while?
ติได้ไม่ใช่ว่าเป็น มิตรห้ามติ
Good afternoon, everybody. Welcome to Oma Gala.